นี่ยายมีฟักมาด้วยใช่ไหมยาย
จ้า
ลูกเท่าไหร่ล่ะฟักยาย
ลูก20จ้า
ลูก20ลูกเบ้อเร่อเลยนะทุกคน
อันนี้มากลางเหรอ
ฟักแกงใส่เห็ดอร่อยนะคะ
กอง 45 จ้า เนี่ยขีดหนึ่ง
อย่าไปสะของเพิ่นเด้อมันสิมุน <laughs> นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยอยู่ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ
เอาเนี่ยนี่
โอ้ยเนาะให้เราตีเนาะ
เนี่ยมันยั่วจัง
กองแค่เนาะ ยังโมคืนเลยใส่
จ้าพี่อาเรื่องมันเมียนมันเด้งเดียว
แต่อ่ะมันบานใช่เนาะใน กำลังไป
อันนั้นขีดเท่าไหร่ถ้าดอกบานอ่ะ
ดอกบานขีด 30จ้า
ขีด 30นะคะ
นะแต่จอยจะทำล่มให้ไม่ได้หรอก
เจ้าหน้าที่กำลังจัดระเบียบตีเส้นอยู่นะทุกคน ก็ให้ระเบียบให้กับตลาดของเรานะ ตลาดก็คงจะเป็นระเบียบขึ้นนะคะทีนะ ตลาดสุรินทร์นะคะ
พิเศษ
ทีมงานผม ลูกน้องผม ทีมงานมูลวิทย์ตัวไหน ทำตัวแบบนี้ไม่ใช่ธรรมดา เป็นหัวหน้าคน
เอ้า จับอันนี้ให้แกกอง นี่อันนี้
ก็ยังเรื่องอยู่ไอ้นายนะเลยนุ่งอยู่
ดูเห็ดนะคะทุกคนดูเห็ดนะคะ
โอ้ยดูอยู่หรอจ้ะ
ยุคเส้นใจจ้า
นู่เฮ้ยแค่เวียนมันเมียน
เด้มันเป็นเส้นนะดาเส้นนะ ดาทุกด้านนะ
อูมาโกลเลยไก่
นี่มาโกลลงบุญด้วยนะเมียนเศร้า
ดอกใหญ่ๆแล้วยายดอกใหญ่ๆเลย เนี่ย งามๆเลย
เอ็ม
ลายแดงเราล้อลังมันเมียนเอากำลังเราไว้
ไว้เส้นยวด
เยอะมากเลยจ้ะ เต้ ไม่ไกลทางดูไม่ไกล
อันนี้มาด้วย งานนี้มาด้วย
เมียนเต้จ้ะ
ดูเขาเรียก เห็ดก่อนนะคะทุกคนนะ
มันเมียนเต้จ้ะเนื้อตาพวงจ้ะ
อันนี้มารวยให้ได้ไง
นี่มารวย มวยขีด จ้ะ ปีรวยแซง รวยดันมาโกเลย
ตัว400ไง
อันนี้กินบวชเดียวหา
อนุกองละ20 จ้ะ
ตัวละ 20
มาเลย
มาเลย
โมดาโมนัก
นี่คือเครื่องผ้า
ทลังต้องอ้าจ้าคันจียิงอยู่หมดทลังยิงเพิ่มมากเลย
เออเออ
มายิงมาซ้ำไกล
อันนี้ผักคลั่งเลยเธอยังงั้นเวลานะมุยเต้
เออ เตเตเต ตรง240 เมนไทยเจจวดคู่
เจ็บแทบนะเต้
อ้อยมุย อยู่หน่อยงานเลย
ค่ะนะคะเห็ดนะคะทุกคน
จ้า
แม่ก็ว่าก็พุ่มจะมาอยู่ที่อารีเรามาแค่ เนี่ยนี่พูดแต่กลอยเจอ
โอ้ยยังน่าก็ยังรักกี่เทอมหมูก็ยังมีโจ เริ่มต้องอ้อจ้า
ดูเห็ดนะคะทุกคน
ทำอย่างนั้นก็ได้
ขโมยอีก บาทมาเป็นอันนี้บนจือนี้นะมันอยู่ตรงนี้เรา
จ้า
จ้า เรื่องมันวะ อันนี้บาทเรื่องเก่งเก่ง
เรื่องงดจ้า ถ้ามา
นะ มา
เครื่องกี่มันเคยแทงมาเยอะจ้ะ ไม่จ้ะ
อันนี้ที่ลวกให้มา
ไม่ไหวพี่ ปิดวัดใบรวย60
อยู่อ้อยกับพี่เรียน
แต่ก็กรอยจะ นี่ระบาดลำเป้นอกที่น้ำเปี้ยนเยิงขาดเลยบ้านไปกับพี่
ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ อยู่ตลาดสุรินทร์นะคะ
อายุไป
แอดมินเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไฮไลท์นะคะเก็บนะคะ ตรงนี้นะคะ
จ้า
นี่ เยอะทุกคนนี่ ตลาดเห็ดสุรินทร์เด้อพี่น้อง
ไปรวย
บรรยากาศให้ชม